ติด scope นะฮะอากิตะ แต่ว่าทีละทอนไฟครับ เหลืออยู่ 3 คนจะ reset กันได้ไหมครับเลยเตะไหลตายไปแล้วครับ แล้วระเบิดของอากิตะลูกนี้ย้อยมา
เฮ้ยโอ
ปั๊ม หมดด้งครับ โอ้โหอากิตะคนเดียว triple kill ปิดทีละทอนไฟจบอันดับที่ 6 ไป
โอ้โหคาปิบาร่าครับยังขับรถต่อมาด้านล่างมีริวรอรับอยู่แล้วโดนบอดฟุกน็อกล่วงไปเลยแล้วบอดฟุกกดใส่2ครับเอาหาย2เลยพิกเซลตาแล้วจะกด3เป็นบอดฟุกครับสเปรย์เก็บมาเหลือคนเดียวบอดฟุก
เอ้า
1-4 ไหมอย่างนี้ยังไงโอ้โหต้อ้งซ้ำก่อนครับ
โอ ย แหมแต่ว่าได้ขนาดนี้ก็ถือว่าสวยแล้วนะ เป็นการเก็บแต้มคิวนะคะ แล้วเจอแล้วแค่ตัวสุดท้ายลากยาวต่อบอลจุกเก็บ 4 ไปค่ะพิเซลตาจบ 12 นะคะ แต่ว่าก็ได้แต้มคิวติดไม้ติดมือไป ส่วนออสยานก็มาปิดงานบอดฟุกไปเหมือนกัน
เอาละครับตอนนี้ครับมีแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นที่จะได้ไก่ในเกมนี้ไปเปิดเกมแรกกับไทยของเรานั่นเองครับแล้วโคเน็กซี่น็อกปฐมพงศ์ไปได้ธนดลน็อกการเอานิกมาเหมือนกันตรงนี้โคเน็กซี่เลนอยู่ตรงนี้มาแล้วเป็นโคเน็กซี่ครับสเปคคอนโทรลสวยเหลือเกิน
เฮ้ย เอาแล้วครับโคนาซี่เก็บไป 3 แล้วครับ เหลือคนเดียวนะโดนมาสวนแล้ว
เอา
one on one นะดิ โอ้โห
โอ้โห
เอ็ดดี้กับธนดลครับ
เอาแล้วคมเจอคมทั้งคู่เอ็ดดี้กับธนดลเอ็ดดี้ต้องรีบเปลี่ยนตำแหน่งตัวเองกันไปก่อนครับแล้วธนดลตรงนี้
เอา
ปืนเนี่ยโอเคเลยนะครับ มีทางด้านของ MK14 ด้วยครับเอ็ดดี้ได้แค่รอจังหวะเท่านั้นแล้วจะเล่นดึงช้ากันอีกหนึ่งครั้งเริ่มโถม option กันไปกันมาแล้วเขาหลบหลัง smoke มาเปิดปุ่มมาตรงนี้แล้วเป็นทางด้านของเอ็ดดี้ครับจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตได้ไก่ในเกมนี้ไป
โอ้โห นิดเดียวเลยครับทีทอนไฟ
วินซิลฮะ
อยู่แล้วนะ
วินซิลนั่นเองครับผมโดนตัดออกไป
วิงซิล
แล้วลองเคครับเอาทางด้าน777น็อกดาวน์ลงไปลองเคตัดใจเดินเข้ามาต่อแล้วจะเห็นนอนหมอบรอเคียวเรียบร้อยเลยลองเคเอาแล้วดูเคียวไปอีกหนึ่งแล้วเอาแทนวูไปด้วยดีเอ็กซ์เป็นบอลออกจากเกมในอันดับที่16จาก
ครับ นอนหมอบ โอ้ยหัว ลองเค
New House Esport ครับ
3 คิว จะมาเสิร์ฟให้อีกหรือเปล่า
โอ้โหแล้วดู New Generation ตั้งเป้ารอดู
ดูมุม ดิ
โหวันไง
จะใครล่ะ ตรงนี้
มุมแบบนี้แล้วเอากระโดดเก็บเท็ดดี้ไปอีกแล้วโดนวานไง
ว่าไงโอ้ย
โอ้ PMA หายไปง่ายๆครับอันดับ 9 จาก New Generation วานไง โอ้คนเดียว 3 คิวยังไง
หมดเลยครับ
ต่างคนต่าง reset แต่ทางด้านดีเอ็กซ์เพนเบิลลุกขึ้นมาได้ก่อนชินโนสเกะครับคนเดียวเอาอยู่
ไฟ โอ้โหชิโนะ
ส่งทางด้านเดวิดน็อกดาวน์ลงไป
โอ้โห
เหลือคนเดียวที่ยืนอยู่ข้างบนเลยครับเป็นแทนวู
สถานการณ์พลิกผันสุดๆครับตอนนี้และนโบโดนและนโบโดนไป
โอ้ ย
double knock ของแทนวูครับ
พลิก
ทำได้ดีกว่าสุดๆตรงนี้เจอกับน็อต one on one แทนวูเจอกับชินโนสุเกะกระสุนสองนัดและเรียบร้อยแทนวู
เรียบ
triple kill เก็บทางด้านของน็อตครับออกจากเกมในอันดับที่15เลยครับ
โอ้กลายเป็นว่ามุมล่างๆ
น้อย
ใช่ครับอาจินบอดต้องตัดสินใจถอยมาเลยครับอาร์เจอร์พีเดเตอร์เหลือเพียงแค่คนเดียวครับอาจินบอดแล้วจะพยายามจะเดินมา trade ลองเคให้ได้ยิงยังไม่ขาดแล้วสโมองมาตรงนี้พยายามยืน trade กันแล้วลองเคคมกว่าส่งอาร์เจอร์พีเดเตอร์ออกจากเกมในอันดับที่15แหละครับโอ้
อาจิบอโอ้โหโยกอ่ะ โยกหัวหลบเลยนะเฮียวไม่น่ารอดนะ
เรียบ
ตรงนี้ล่ะครับโอ้โห
โอ้ย
ดึกเฮียวครับน็อกใส่ที1706ไปจนได้แล้วแกรเดตครับและยิงมาดึกเฮียวเจ้าต่อของดึกเฮียวและ
โอ้ยโอ้ย โอ้
triple knock ของดึกเฮียวครับ
ของจริงเลยครับดึกเฮียวครับเนตไว้แล้วก็ยิงอีก2แต่ยูเดิร์ดเนตไปใส่แทนวูเป็นการเทป